สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้น ซี Channel ครับ และนี่ก็เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับสำหรับ FIFA 23 Career Mode นะครับผม ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ เกมต่อไปจะเป็นการแข่งขันบุนเดสลีกานัดที่ ยี่สิบเก้า นะครับในฤดูกาลนี้นะ จะเป็นเกมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกไปเยือน
Hello, great to have you with us.
โฟร์เอฟเอลบวกนะครับที่
We've motored our way to the Volkswagen Arena in Wolfsburg for the
วอฟสวา เกนอารีนานะครับ เจ้าบ้านวอฟบวกจะมาในชุดสีเขียว แล้วก็ทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะมาในชุดสีดำนะครับดำล้วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็นำทีมมาโดยต้น ซี อี นะครับ ก็จะมีคาตาลิโนผู้รักษาประตูเกเกอร์โคเบลนะครับ จะมีฟลองเมนดี้คนหนึ่งนะ จะเป็นทางฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์ได้เขี่ยบอลก่อนนะครับเจ้า
An interesting match stands ahead of us.
บ้านวอฟบวกจะเป็นฝ่ายตั้งรับนะ ครับ
Dortmund kick off.
โดยที่บุกจากขวาไปซ้ายนะครับ บอลมาอยู่ที่ฮาซา ฮาซาเลี้ยงมาติดเลน่าส่งมาที่ฮาซา ฮาซาแล้วก็โดนแย่งไว้ได้ครับผม อาโนจะเป็นคนเตะมุมขึ้นมาลูกนี้ครับ แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์เขี่ยบอลไปสเวนเบิร์กวอลเล่ลูกนี้เข้าไปเลยครับ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านวอฟบวกนะครับ ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ จากสเวนเบิร์กนะครับ ยิงวอลเล่เข้าไปอย่างสวยงามเลยนะ เรามาดูภาพช้ากัน อาโนเปิด ขึ้นมาลูกนี้
Well, here it is again, and the clearance just isn't good enough.
บอล อยู่ที่สเวน เบิร์กแล้วสเวนเบิร์กพักอกนะ
Giving up possession in a dangerous area, just poor defending all round.
ครับแล้วก็วอลเล่เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลย เป็นลูกที่สวยงามลูกหนึ่งเลยนะครับสำหรับลูกยิงลูกนี้นะ หมดสิทธิ์รับเลยครับสำหรับเกเกอร์โคเบล จะเป็นทางฝั่งบากูได้เตะขึ้นมานะครับ เล่นสั้นกับต้นซี ต้นซีอีดึงมาลูกนี้ เลี้ยงมาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายข้ามคานมาครับลูกนี้โอ้ โห
Well, I think he should do better there, but at least they're now knocking at the door.
แม่ นานๆจะได้โอกาส ทีนะครับดอร์ทมุนด์ เป็นทางฝั่งหัวปวกนะครับ ได้เตะแบ็คขึ้นมาครับ เล่นสั้น โบนัลส่งมาที่สวานเบิร์ก
Well, no surprise there. Wolfsburg have been second best in terms of possession, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
ลา คอฟ เล่นสั้นกัน สเวนเบิร์กเลี้ยงขึ้นมา
I expect more of the same.
จ่ายมาที่อามา รี
I think it's been a really good performance from them so far.
แล้วก็ เป็นเบลลิงแฮมครับตัดไว้ได้
Giving the ball away.
บอลอยู่ที่บาโบซ่า ก็ยังเป็นวบวกครับแย่งมาได้
Amiri.
ลูกนี้ทำไงเล่นสั้นมาที่วิมเมอร์
Brekalo.
วิมเมอร์ส่งออกให้เบรกาโล
Corner coming up.
เบรกาโลก็ยังโอ้โหเสียเต็มมุมครับลูกนี้สำหรับดอร์ทมุนด์แม่เจ้าบ้านวบบวกเล่นได้ดีครับ เรามาดูลูกต้นซีอียิงลูกนี้นะครับ ยิงมาแล้วก็โดนปัดไว้ได้นะครับผม อาโนจะเตะมุมขึ้น มา ลูกนี้
Trying to pick out a teammate.
เปิดขึ้นมา และเป็นทางสั่งออสคาน
And time is up as far as the first half is concerned here at the Volkswagen Arena.
วันที่ อาโนและพุทธ ศิลป์ก็เป่านกหวีด หมดเวลาครึ่งแรกครับ วบบวกนำบูรุเซียดอร์ทมุนด์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังจะเป็นทางฝั่งวอล
They've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
บวกเคลียร์ ก่อนนะครับ บุกจากขวาไปซ้าย บอลอยู่ที่อามิลี่เล่นมาที่อาโน ทำชิ่งกับอาโนเปิดเอาซ้ายมาที่เบกาโล เบกาโลส่งกลับหลังมาที่ลูซิลอง ซาเวนเบิร์กออกซ้ายมาที่เบกาโล เข้ากลางมาที่ซาเวนเบิร์กแล้วก็โดนคาตาลีโน่ครับได้บอลลูก นี้
Another live match from the Bundesliga coming up soon on E A T V.
ต้นซี แม่โดนตัดไปได้ครับลูกนี้
It's Wolfsburg versus Köln.
จ่ายทะลุมา ให้คาตาลีโน่ คาตาลีโน่ทำ
Well, Derek, I'm really looking forward to it.
ไง
Always a great atmosphere in that stadium, and it should be an entertaining match.
ส่งกลับมา ที่ต้นซี เลน่า โดนตัดไว้ได้นะครับ ดานิโลมาที่อาโน ครูเซ่ออกซ้ายมาที่เกอร์ ฮาร์ด
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium.
ออกซ้ายมาอีกทีที่เบกาโล
Hang on a minute, Stuart. Opportunity unfolding.
เบกาโลเปิดเข้ามาครูเซ่วอลเล่เข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
Goal!
สองประตูต่อศูนย์ครับ
Technical excellence to finish that one off.
วอลบวก นำห่างบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์
Wonderful to have that in your repertoire.
แล้วก็น่าจะจบด้วย ชัยชนะของวอลบวกนะครับนัดนี้นาทีที่แปดสิบเก้าแล้วครับดอร์ทมุนด์น่าจะลำบากแล้วนะครับในการที่จะกลับมาในนัดนี้นะครับ แม่ เป็นการสวนกลับที่มีประสิทธิภาพจริงๆเลยครับ
Well, here it is again. The cross is inch perfect, just begging somebody to run onto it.
เรามาดูภาพช้ากันนะ ครับ กูเซ่รับบอลด้วยขวาแล้ว
And there's certainly no doubt about the finish.
ก็วอลเล่ด้วยซ้าย เข้าไปเลยนะครับลูกนี้
He really hits it with power and accuracy.
แม่เป็นลูกที่ สวยงามอีกลูกหนึ่ง
Nothing the keeper can do about that.
เลยนะ จะเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์เขี่ยบอลเริ่มต้นเกมขึ้น มานะครับ
So back underway with the lead standing at two nil.
นาทีที่ เก้าสิบแล้วต้นซีอีออกซ้ายมาที่มาร์ติ เนลลี่
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
มาร์ติเนลลี่ เลี้ยงขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาอีกมาร์ติเนลลี่แต่ก็โดนแย่งไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่คาสเตล เปิดออกซ้ายมาและผู้ตัดสินก็
And there goes the final whistle.
เป่านกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันครับ
Defeat for Dortmund, much to the disappointment of their supporters.
เป็นทางฝั่งเ จ้าบ้านโวบวกนะครับ เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้
You're absolutely right, Derek. They really struggled to get to grips with the game.
สองประตูต่อศูนย์ครับในนัดนี้
They always seem second to the ball,
แม่เป็นฟอร์ม ที่ย่ำแย่
and then just a few mistakes at the back, and it's cost them.
ของต้นซีอีเกมหนึ่งเลยนะครับ ใน
Poor performance all round.
ฤดูกาลนี้นะ หลังจบเกมก็ไม่มีใครดีใจเลยนะสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่สองนะครับ ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะบุกไปเยือนเปแอสเชนะโดยนัดแรกดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนะชนะเปแอสเชไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ การแข่งขันในนัดนี้จะมีขึ้นที่สนามปาร์คเดอะแปงของเปแอสเชนะครับผม บรรยากาศในสนามผู้ชมก็เข้ามากันคับคั่งนะครับ เกมนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นทีมเยือนนะครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงจะเป็นทีมเหย้านะครับ ทีมเยือนดอร์ทมุนด์จะเริ่มเขี่ยก่อนนะครับ เขี่ยจากขวาไปซ้ายนะครับ บอลอยู่ที่ต้นซี แล้วก็จ่ายไปติดครับเอ็มบัปเป้ได้บอล เอ็มบัปเป้ออกซ้ายมาให้เนย์มาร์
Neymar.
เนย์มาร์จ่ายเข้ากลางมา ที่เอ็มบัปเป้
And return to Mbappe.
เอ็มบัปเป้ดึงไว้แต่ก็โดนบาโบซ่าตัดไว้ได้
That is a very fine challenge in difficult circumstances.
ครับ บากูพาบอลออกมาด้าน ขวา
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
ต้นซี จ่าย ทะลุช่องมาให้บากู บากู เลี้ยงมา
What are you expecting to see from him, Stuart?
เปิดเข้ามาให้มาโก้
Well, he comes alive around the box.
ร้อย
He's so good at backing into defenders, rolling away from them, and then getting off his shots quickly.
แต่ ก็ติดกองหลังของเปเชอ้าวเป็นต้น ซีอีโอ้โห แต่ ก็ยังสกัดไว้ได้ครับ
He's so difficult, difficult to mark, and that's why he's their leading goal scorer.
เมนเดส บอลอยู่ที่บากู บากูจ่ายออกมาให้ต้นซีอี
Thorne.
กระชากออกมาทางด้านขวา
Potential danger here.
ต้นซีอีเลี้ยงมาแล้วก็ยิงเข้าไป เลยครับลูกนี้โอ้โห
It's got to be! And a goal! That will do it!
ดอร์ทมุ นด์ออกนำเปแอส เชนะครับ
They've been pushing for it,
หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับ
and now they've been rewarded.
ประตูรวมเป็นสี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ แม่ลูกนี้เรามาดูภาพช้า กัน
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
ได้บอลจากด้านขวานะครับ แล้วก็เลี้ยงหักเข้ามาแล้วก็วอลเล่
And when he gets onto it, he decides to go for power.
เต็มๆเลยนะ แม่กองหลัง ของเปเชก็พลาด
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
ด้วยครับลูกนี้ เมนเดสนี่หลุดตำแหน่งไปนะครับลูกนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ บอลอยู่ที่
On the ball, Torgan Hazard.
ต้นซี ต้นซีจ่ายมาติดคิปเปมเบ้
And intercepted it.
หาคิมมี่ได้บอลทางด้านขวาส่งมาที่เมสซี่
Good use of advantage in favour of P S G.
และผู้ตัดสิน ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง แรกครับ
And so the half-time whistle has gone here at the Parc des Princes in Paris.
เป็นทางทีมเยือนดอร์ท มุนด์นะครับ นำเปเชอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาเริ่มครึ่งหลังกันครับเป็นทางฝั่งเปเชเริ่มเขี่ยบอล
Second and decisive leg of this Champions League quarter-final,
ก่อนนะครับ บอลอยู่ ที่โซแล
and the second half begins.
โซแลเปิดออกซ้ายมาให้เนมา เนมาพลิกเล่นจ่ายเข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้กระชากหนึ่งทีจ่ายเข้ากลางมาติดโคเบลครับโอ้โคเบลรับไว้ได้
Mbappe. Might it be Mbappe? Straightforward piece of goal.
โซแลมาที่เอ็มบัปเป้ทำชิ่งกับเนมาเอ็มบัปเป้มาลูกนี้วอลเอ้าเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
And Neymar. Might it be Mbappe? There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
หมดสิทธิ์รับเลยครับ สำหรับเกเกอร์โคเบลครับ แม่ จับบอลแล้วก็ยิงเข้าสามเหลี่ยมไปเลยนะ แม่เป็นลูกตีเสมอของเปเช เรามาดูภาพช้ากันครับเอ็มบัปเป้ยิงได้อย่าง เต็มข้อ ดีจริงๆครับลูกนี้
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
จับบอลด้วยขวานะ ครับแล้วก็ วอลเล่มุม แคบเข้าไปเลยนะครับ
But should the keeper be beaten at his near post?
เป็น ลูกตีเสมอ
I don't think so.
ให้เปเช
He really needs to do better in those situations.
ไล่มาแล้วนะครับ ลูกบอลชนคานไปด้วยนะ
Again there to intercept.
บากูจ่ายมาให้มาโกร้อย มาโกร้อยมาที่ต้นซีอี
Bodies forward and the break looks on.
ต้นซีอี เลี้ยง อยู่ยังเลี้ยงอยู่ออกซ้ายมาเลี้ยง
All hands on deck.
จี้เข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โหมาคนเดียวเลยครับต้นซี
Can he put it away? And a goal!
อี
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
ไม่ยิงเข้าไปเลยครับ ซัด ด้วยซ้ายเข้าไป เป็นลูก
Well, just look at this again.
ขึ้นนำ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในเกมนี้
The speed of counter-attack is so impressive. And when he gets onto it,
แม่ ดูครับเลี้ยงมาแล้วก็
he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
ซัดด้วยซ้าย เข้าไปเลยครับ
That's a top-class finish.
กอง หลังเปเชลไม่อยู่เลยนะครับลูกนี้ สองประตูต่อหนึ่งครับ เป็นลูกที่ยี่สิบสองในฤดูกาลนี้แล้วนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของต้นซีนะครับ เป็นฝ่ายเปเชจะเริ่ม เคลียร์บอลครับบอลอยู่ที่
So just to confirm the aggregate scoreline of this tie, five one it is.
เมสซี่ กลับมาที่เนมา เนมาดึงไว้ แต่มาที่โซแลทำชิ่งกัน
Hazard. Neymar.
เนมาออกมาที่กอเลตกา มาควินยอตกลับมาที่เอ็มบัปเป้
So two Minutes of stoppage time here.
ทำชิงกันเนมาได้บอล
He's failed to hold it, Neymar.
และเป็นมาโกลอยครับตอนนี้ มาโกลอยหลบไปหนึ่งคน เลี้ยงมาจ่ายมาที่มาติเนลลี่ มาติเนลลี่เลี้ยงมาจ่ายมาที่ต้นซี
Oh, he looks threatening. Takes the shot.
แล้วก็ยิงลูกนี้ติดมา คุนยอดครับ
And no way through.
แล้ว ผู้ตัดสินก็
There's the final whistle, and the visitors move on.
เป่านกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันนะครับเป็นทาง ฝั่ง
Well, I thought they were excellent over the two games.
ทีมเยือนโบรุสเซียดอ ร์ทมุนด์บุก มาชนะเปแอส
They controlled the midfield areas, they were clever around the box, and they looked dangerous in the wide areas.
เช สองประตูต่อ หนึ่งครับ รวมทั้ง สองนัดก็ เป็นเปแอส เชชนะไป
They were two really good performances.
ห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับผมส่วนเปแอสเชก็อกหักตกรอบไปนะครับในปีนี้ จบเกมดอร์ทมุนด์ของเราก็ผ่านเข้ารอบไปนะครับผม นัดต่อไปจะเป็นการเปิดบ้านพบกับไมล์ศูนย์ห้าในบุนเดสลีกานะครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ต้นซีของเราก็ลงสนามต่อเนื่องเลยนะครับช่วงนี้ Energy ไม่ได้เต็มหลอดสักทีนะครับ ลงต่อเนื่องเลยตอนนี้
One man, the focus of attention.
โดยที่ในฤดูกาลนี้
One goal away from a new Bundesliga scoring record.
นะยิงไปแล้ว สี่สิบ เอ็ดประตูครับในบุนเดสลี
Will it happen live on E A T V?
กา สำหรับกองหน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นซี มีแบนเนอร์ของจูดเบลลิงแฮมด้วยนะครับอยู่ที่สแตนของ
Lovely weather, beautiful stadium, the Signal Iduna Park here in Dortmund.
ฝั่งทีมเหย้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสนาม Signal Iduna Park นะ
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
ครับ เป็นเกมที่สามสิบ ในบุนเดสลี กาฤดูกาลนี้แล้ว
And we have live action from the Bundesliga Cup.
เป็นทางฝั่งทีมเยือนไม้เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ
And so the battle commences.
บอลอยู่ที่ Y Y ออกมาที่โมราโต กลับมาที่ Y แบมฟอร์ดได้บอล
Patrick Bamford.
กลับมาที่ลีเจ ซอง
And Lee Jae-sung with it.
ลีเจซองออกมาที่อารอน อารอนเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้วก็ตวัดเข้ากลางมาที่
Martin.
Y Y ทำ ไง
Still work to do.
บาโบซ่าตัดบอลไม่ได้ครับ
Crucial intervention just then amid impending danger.
เป็นทาง ฝั่ง ดอร์ทมุนด์จะได้ สวนนะครับลูกนี้ เลน่าเลน่าจ่ายมาให้ ต้นซี
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart?
ต้นซี มาที่ คาตาลิโน คาตาลิ โนเลี้ยง มา
Well, he's been in great form, hasn't he?
จ่ายเข้า กลางมาที่เล น่า
I fully expect him to break that record today.
เลน่า มาที่มาติเนลลี่ มาติเนลลี่ยิงไปติด
He has so many attributes, I'm not sure how you negate him.
บล็อกครับลูกนี้ มาติเนลลี่มาที่ต้นซี แต่ก็ยังติดบากูเลน่า เลน่ามาที่ต้นซียิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้ โห
Gives it a go. A goal!
แม่ลูกนี้
The opening statement of the match.
ไม่มีใครคิดว่าจะยิงนะครับ
A richly deserved lead, and now they can celebrate.
แต่ก็ยิงเข้าไปเลย นะลูกนี้โอ้โห เฉียบขาดจริงๆเลยครับ เรามาดูภาพช้ากัน
Well, let's take another look, and it's a very good goal, and they deserve it, you have to say.
ได้บอลอยู่ที่ ไม่มีช่องด้วยนะครับไม่ยิงผ่านกองหลังไปเลยนะลูกนี้
They've been excellent.
แม่เป็นลูกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เป็นประตูที่ สี่สิบสอง ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับของต้นซี และก็เป็นสถิติใหม่ของบุนเดสลีกานะครับที่ยิงหนึ่งฤดูกาลนะได้ถึง สี่สิบสอง ลูกนะครับสถิติเดิมเป็น สี่สิบเอ็ด ประตูนะ ครับ
So the match has restarted, one nil here.
ของแกสมุลเลอร์ เป็นทางฝั่งไมเขี่ยอีกครั้งนะครับ
An important interception.
บอลอยู่ที่เลน่า เลน่ามาที่บากู แต่ก็โดนแย่งไว้ได้ครับ
Can they create something from here?
ลีเจซุงจะเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับ เปิดขึ้นมา
Corner kick played in.
และเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์สกัดไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่เลน่า เลน่าสวนได้หรือเปล่าลูกนี้มาติเนลลี่
Martinelli.
และผู้ ตัดสินก็เป่า
And with that, the sound of the half-time whistle here at the Signal Iduna Park.
นกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันครับเป็น ดอร์ทมุนด์เจ้า บ้านนำไมทีมเยือนอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Well, advantage Dortmund after the first forty-five minutes, but a long way from the issue being settled.
ครึ่งหลังจะเป็นดอร์ทมุนด์เริ่ม เขี่ยนะครับ บอลอยู่ที่ ต้นซีอีพาบอล ขึ้นมา แต่มาที่มาติเนลลี่ แต่ก็ยังเป็นต้นซีอีได้บอล แต่ก็โดนแย่งไว้ได้ครับลูกนี้
He'll carry on.
มาติเนลลี่
Oh, wait a minute, Jim, they might score.
พาบอลขึ้นมา ลูกนี้ยิงโอ้หลุดกรอบไปครับ
Oh, denied him brilliantly.
ลูกนี้
Well, that would have wrapped it up, wouldn't it?
โอ้เหมือนจะ ใกล้เคียงมากเลยนะครับลูกนี้
What a brilliant save that is.
บากูเป็นคนเตะมุม ครับ
And they will make the change now.
เปลี่ยนมาเป็นต้นซีนะครับ เตะ ส่งสัญญาณให้เพื่อนแล้วครับลูกนี้ จะเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับเนี่ยกำลังรอเปลี่ยน ตัว อยู่แล้วก็เปิดขึ้นมาเป็น
Who can he pick out? Clearance wasn't decisive.
ไม้สกัดออกมา กลับมาที่ทางขวาให้ต้นซีเปิดขึ้นมาลูก นี้แล้วก็เป็นไม้สกัดออกมาได้ครับ
Not really the ideal clearance.
แบมฟ อร์ด
And I think the threat has been averted.
ก็ยังไม่มีใครนะครับอยู่ตรงหน้า บอลอยู่ที่คาตาลิโน
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
พาสแลก พาสแลก ดึงบอลไว้
The referee blows his full-time whistle,
และผู้ตัดสินก็เป่า นกหวีดหมดเวลาการ แข่งขันครับ
and Borussia Dortmund take maximum points.
เป็น ทางดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านนะครับเอาชนะ
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
ไมล์ศูนย์ ห้าไปได้อย่างฉิวเฉียดเลยนะครับหนึ่งประตู
Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
ต่อศูนย์ ได้ประตูจาก ต้นซีนะ ครับ เป็นลูกยิงจากหักมุมเข้าไปเลยนะครับลูกนี้ จบเกมก็เป็นต้นซีนะครับ ที่ได้เป็น Man of the Match ในเกมนี้ ส่วนเกมต่อไปจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นเกมรอบรองชนะเลิศของบอลถ้วยครับ เด เอฟ เบ โพคาว ของเยอรมนี การแข่งขันใน
The tension is really biting now.
นัดนี้จะจัดขึ้นที่ Signal Iduna Park นะ
Only four teams left in the D F B Pokal, and the stage is set for an enthralling semi-final.
ครับ เป็นสนามเหย้าของโบรุสเซียดอร์ ทมุนด์นั่นเอง ดอร์ทมุนด์ก็น่าจะจัด
It's Borussia Dortmund.
ทีมชุดใหญ่ลงเจอกัน กับ
They face Bayern Munich, and it's live next on E A T V.
ไบเยิร์นมิว นิกนะครับเพราะว่าเป็น เกมรอบรองชนะ เลิศแล้ว เป็นเจ้าบ้านเริ่มเขี่ยก่อนนะครับ บุก จากซ้ายไปขวา
And so the battle commences.
บอลอยู่ที่มาโกลอย ออกมาที่เบลลิงแฮม เมนดี้ ฮาซา ฮาซาดึงไว้ กลับมาที่เมนดี้
Mendy.
ยังอยู่ที่แดนหลังนะครับ เบล ลิงแฮม
And Bellingham.
ออสคาน
Özcan.
ออสคานยังดึงบอลไว้ กลับมาที่เบลลิงแฮม
And Bellingham.
เบลลิงแฮมส่งมาที่ฮาซาทำชิ่งกัน
Now with Hazard.
เบลลิงแฮมยิงลูกนี้โอ้โห
The save was a good one.
นอยเออร์ปัดไว้ได้ครับ จะเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์ได้เตะมุมนะครับ อยู่ที่มาโกลอยนะครับ จะเป็นคนเตะลูกนี้ เหมือนจะเล่นสั้นนะครับ
It's a short one.
ฮาซาวิ่งมาเอาบอล ฮาซาดึงไว้กลับมาที่มาโก ลอย
And this is Reus.
มาโกลอยมาที่ ต้นซีอียิงเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห
Can he put them in front? And a goal!
ได้ประตูออกนำอย่างรวดเร็วครับสำหรับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเกมนี้
How important could that prove to be?
แม่เป็นลูกสูตรนะครับ ในการเล่นสั้นในการเตะลูกเตะมุมลูกนี้นะ เป็นลูกสูตรที่ซ้อมมาเนี่ยเลยครับ
Well, just look at his strength here.
ดูครับมาที่มาโกลอยแล้วก็จ่ายเข้า
He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
กลางมาให้ต้นซีนะ ยิงทะลุเข้าไปเลยครับ
It's a wonderful goal.
มีช่องนั้นเห็นเลยนะครับ ลูกนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดอร์ทมุนด์จะ
And back underway,
เป็นฝ่ายตั้งรับอีก ครั้งหนึ่งนะครับ
one nil it is.
บาเยิร์นเขี่ยมาแล้ว บอลอยู่ที่มาซาอุย มาซาอุยมาที่สตานิซิก ออกซ้ายมาที่ ซาเน่
Leroy Sané.
ซาเน่ยังครองบอล อยู่
Difficult to stop him,
แต่เป็นปาปาดูปลอสครับมาตัดบอลไว้ได้ครับ
but quick thinking defensively.
บาบากู บากูมาที่ต้น ซีอี
And Thorn here.
กลับมาที่บากู
And now it's Ridle Baku.
แม่เป็นมาซาอุยนะครับ ได้บอลตอนนี้ สมมติที่มุลเลอร์ทำชิ่งกัน โจต้า
Diogo Jota.
โจต้าออกซ้ายมาที่ซาเน่ ซาเน่ดึงไว้
Sané.
ซาเน่ทำยังไง แม่เป็นคาตาลิโน่ครับ มาเบียดเอาบอลไว้ได้ได้ครับ
Well, the ball back with Dortmund now.
ลูกนี้ มาที่บากู
Sabitzer.
เป็นซาบิเซอร์ ซาบิเซอร์ดึงบอลไว้ ลูกนี้เป็นดอร์ทมุนด์จะ สวนครับมาโกร้อยเลี้ยงบอลขึ้นมา
Bayern have given it away.
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาก่อนนะครับ
The referee's whistle, and so the first half has come to an end here at the Signal Iduna Park.
เป็นดอร์ท มุนด์นำหนึ่ง ศูนย์ครับ ครึ่งแรก ออสคารจ่ายทะลุช่องมาให้ต้นซีวิ่ง
Thorn.
มา
He's going forward well here.
วิ่ง มาลูกนี้แล้วก็วันเล่เข้าไปเลยครับ
It's got to be.
โอ้โห
They've extended the lead.
สองประตูต่อศูนย์ครับ
Well, plenty of time remaining.
เป็นดอร์ทมุนด์ทิ้งห่างออกไปแล้วนะครับใน
This is far from over, but they're well on course for a place in the final.
เกมนี้สองประตูต่อศูนย์ แม่หมดสิทธิ์รับเลยครับสำหรับมานูเอล นอยเออร์ลูกนี้นะครับ
Well, let's see this again.
เรามาดูภาพช้า กัน
This is counter-attacking football at its very best.
เป็นต้น ซีเลี้ยง มานะครับ
And then what a finish.
แล้วก็ดึงไว้ไม่ อยู่นะกองหลังของ
That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react.
กองหลังของ ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ
It's a brilliant strike.
Corner.
เป็นลูกเตะมุมของไบเยิร์นมิวนิกครับลูกนี้
Trying to deliver it accurately.
เปิดขึ้นมา
Well, a bit short with the clearance.
บอล ติดมานี่วันเล่เข้าไปเลยครับโอ้โห
Not finished yet.
ไล่มาแล้ว
Not quite yet.
ไบเยิร์นมิวนิกไล่มาแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อสองจาก
Still excitement left in the game.
ซาดิโอมาเน่ครับ แม่ลูกนี้ มาช้าไปหน่อยนะครับนาทีที่แปดสิบไปแล้วนะ ลูกนี้ซาเน่จะเปิดขึ้นมานะ ครับ
And fired from the flank into the area.
เปิดขึ้นมาเป็นดอร์ทมุนด์สกัดไว้ได้ครับ มาร์ติเนลลี่พาบอลออกมาทางด้านซ้ายแล้วผู้ตัดสินก็ เป่า นกหวีดหมดเวลาการ
And the sound of the referee's whistle, Borussia Dortmund are going to the final.
แข่งขันครับ เป็น ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เอาชนะ
Well, what a tense game that was.
ไบเยิร์น มิวนิกไปได้นะครับสอง ประตูต่อหนึ่ง
They really did have to dig deep to come out on top.
ผ่านเข้า สู่รอบชิงชนะเลิศ ของดี
But they showed a lot of determination and character today, and they'll need all those Qualities in
เอฟเบโพคาวไปได้ นะครับในเกมนี้ ก็เป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์นะครับ สามารถผ่านเข้ารอบ เดเบโพคาวไปได้ครับ เป็นนัดชิงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนเกมต่อไป เราจะบุกไปเยือนชา
Far and away Germany's biggest derby.
เก้ศูนย์สี่นะครับ ที่ เวลตินอารีนานะ
Indeed, they call it the mother of all derbies, the Revier Derby.
ครับผมในเกม นี้ ชาเก้ศูนย์สี่ ก็ถือว่าเป็นทีม
Stay tuned, we'll bring you all the action live from Gelsenkirchen as Schalke face Borussia Dortmund.
ยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งของ บุนเดสลีกาเลยนะครับ ที่ตกชั้นไป แต่ก็ ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วนะครับ ในฤดูกาลนี้ แฟนบอลก็ยังคงคับคั่งอยู่เหมือนเดิมนะ ครับ
Two teams from the heart of Germany's biggest industrial area, the Ruhrgebiet.
เต็มสนามเหมือนเดิมในเกมนี้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นทีมเยือนนะครับ
It's Schalke against Borussia Dortmund,
ส่วนชาเก้ศูนย์สี่จะเป็นทีมเหย้าชาเก้ศูนย์สี่มาในชุดสีน้ำเงิน
and we're here in Gelsenkirchen. I'm Derek Ray, joined for commentary by Stuart Robson.
ส่วนทีมเยือนดอร์ทมุน ด์มาในชุด สีเหลืองนะครับ
Stuart, we now...
ดอร์ทมุนด์จะเคลียร์ก่อนครับ
An exciting ninety minutes in prospect.
บุกจากขวาไปซ้าย
It's Borussia Dortmund who get things going.
บอลอยู่ ที่ต้นซีต้นซีได้บอล ออกขวามาให้บากู บากูพลิกหนึ่งจังหวะ กลับ มาที่มาโกร้อยทำชิ่งกับต้นซี
A really sumptuous ball. Looked as though they had attacking momentum, but not so.
แม่โดน โดนตัดไว้ได้นะครับลูกนี้
Oh, crucial tackle.
จะเป็นทางดอร์ทมุนด์ได้สวนกลับลูกนี้
Brilliant.
บอลอยู่ที่มาโกร้อย มาโกร้อยเลี้ยงจ่ายทะลุช่อง มาให้ต้นซี
He might be through here.
ลูกนี้ เลี้ยงไปทางขวาแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับโอ้โห
A goal!
หลุดมาลูกนี้ต้องเข้าแล้ว
They've opened the scoring in the derby. And I'll tell you what, you can hear a pin drop in here.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นดอร์ทมุนด์ออกนำ ชาเก้ศูนย์สี่
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
ครับ ลูกนี้
They're so quick to get out from the back, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
ระยะ สิบสามจุดเก้าเมตร นะครับยิงเข้าไป เลย ผู้รักษา ประตูก็หมดสิทธิ์รับไปเลยนะครับ
What an emphatic finish that is.
มันใกล้เกิน ไปนะครับผม เป็นประตูที่ สี่สิบสาม ของต้นซีในฤดูกาลนี้แล้วนะครับ จากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดนะ ชาเก้ศูนย์สี่จะเป็นฝ่าย
one nil then.
ได้เคลียร์บอลครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันไป
And with that, the referee blows the whistle.
เลยนะครับ
That is going to be all for the first half here in Gelsenkirchen.
เป็นดอร์ทมุนด์ นำชาเก้ ศูนย์สี่อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ในครึ่งแรก ครึ่งหลังจะเป็นชาเก้ศูนย์สี่เคลียร์บอลนะครับ
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
บอลอยู่ที่ครับ มาที่เอเลียส เอเลียส เอเลียสดึงไว้ เอเลียสยังเลี้ยงผ่านมาได้ กลับมาที่ครับ มาที่คารามัน คารามัน มาที่ฟริก เล่นชิงกัน คารามันออกขวามาให้ เว อาร์
Weah.
เว อาร์ กระชากมาลูกนี้ เว อาร์ทำไง
He has time to play it over.
ดึงไว้หนึ่งจังหวะ เว อาร์ ยังครองบอลอยู่ ยังครองบอลอยู่ลูกนี้ เป็นเมนดี้เมนดี้ไปแย่ง
Textbook defending inside the box.
มาได้ครับลูกนี้ บอลอยู่ที่ต้นซีอี
And thrown here.
จ่ายมาที่มาโกร้อย
Well, this is Reus.
มาโกร้อยดึงไว้กลับมาที่ต้นซีอีทีหนึ่งต้นซีอีทำไง ต้นซีอีมา ที่เบลลิงแฮมทำชิ่งกัน
And Bellingham.
ต้นซีอีครึ่งหนึ่งจังหวะมาที่บากูลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับ
Well, it's all going so swimmingly for them here.
โอ้โห บากูยิงแบบไม่ จับเลยนะครับลูกนี้
Another goal. And now it's a matter of Avoiding any silly mistakes.
แม่ลูกนี้ก็เป็นลูกสองประตูต่อศูนย์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
Well, this is a very tidy finish, as you can see.
เรามาดูภาพช้ากัน
He's under so much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
ต้นซีกลับมา ที่บากูแล้วก็ โอ้โห เหมือนเหลี่ยมมันจะบังผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
It's an excellent goal.
มีกองหลังหนึ่งตัวบังผู้รักษาประตูอยู่นะครับทำให้มองไม่เห็นวิถีของบอลนะ แล้วก็เข้าไปเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับดอร์ทมุนด์ เป็นทางฝั่งชาเก้ได้เขี่ยบอลอีกครั้งหนึ่ง
So underway again, and a two nil advantage here.
บอลอยู่ที่ครับ ครับมาที่
Well, we're inside the final ten minutes in this one.
มอ มอ มอดึงไว้ มอกลับมาที่ครับ
Kraus.
เอเลียส เอเลียส ออกซ้ายมาที่มอ
Moore.
แม่แล้วก็โดน บากูนะครับ
Very quick thinking there.
แย่งมาได้ ออสคารเป็นครับ แย่งกลับขึ้นมา คารามันจ่าย มาให้ วีอาร์
A really sumptuous ball.
วี อาร์หมุนตัวหนึ่งที่ยิงลูกนี้ โอ้โห
Foiling his opponent completely.
แม่ติดกองหลังของบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ
Substitution it is for Dortmund.
เป็นลูกเตะมุมของชาเก้
And the corner's been given.
ชาเก้เปิดขึ้นมาลูกนี้เป็นทาง
Over it comes.
ฝั่งดอร์ทมุนด์สกัดออกมาต้นซีอีได้บอลต้นซีอี
Well, it still could be dangerous.
เลี้ยงขึ้นมา
And in the end, no damage done.
อ้าวผู้รักษาประตูของชาเก้ก็ ไม่อยู่
Well, the counter chance looks very real.
แล้วก็ยิงครึ่งสนามครับลูกนี้เข้าไปเลยนะดูท่าแล้ว
There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
แล้วก็เป็นประตู สามประตูต่อ ศูนย์นะครับของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ต้นซีก็ทำประตูได้เลยครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูของชาเก้ก็ขึ้นไป ลุ้นเตะมุมนะแล้วก็โดนสวน กลับมา
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking?
ต้นซี ก็พาบอลมาแล้ว ก็แม่ยิงไป อย่างใจเย็นเลยนะ
That's a poor bit of defending.
โอ้ไม่ทันนะครับสำหรับชาเก้ศูนย์สี่ และ
The ball rolling again in what has been an utterly one-sided match.
ก็เคลียร์บอล อีกครั้งหนึ่ง ชาเก้ ศูนย์สี่ และบุตรสิงห์ก็ เป่านกหวีด
And there it is, the final whistle, a satisfying outcome for Borussia Dortmund fans around the world.
หมดเวลาการ แข่งขันครับ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน ชาเก้ศูนย์สี่แพ้ให้ กับทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุน
What did you think of their performance as a whole?
ด์ไปถึงสามประตู ต่อศูนย์เลยนะครับในเกมนี้
Well, Derek, they were the better team all over the
เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดอร์ทมุนด์สามารถเอาชนะไปได้นะครับยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นะครับดอร์ทมุนด์ของเราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในเกมนี้ ส่วนนัดต่อไปเราจะเจอกับแอตมาดริดนะครับซึ่งเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับแต่คลิปในวันนี้ก็คงจะตัดจบไว้เท่านี้นะส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็สามารถติดตาม อี พี ต่อไปได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม